แล้วก็เราต้องการจะชวนพี่นายไปแบบไปจัดการมันไอ้แก๊งนั้นมัน ต่อว่าพี่นายมันแบบพูดจาถึงพี่นายไม่ดีมากผมโกรธแทนพี่นายแบบไปพี่นายลุยแม่งเลย
บิวให้ได้ให้เขาไป
บิว โอเค
อืม
พร้อม1 2ไป
เฮ้ยพี่ ผมนี่ ไอ้พวกแก๊งบ้านเหนือ มันจี๊ดมากเลยพี่ มันขับมอไซค์มาพี่ขับมอไซค์มาแล้วมันขวดมาปาบ้านเรา
เฮ้ย ไม่มีไม่มีถอนหายใจ
อ่ะ เอาถอนหายใจ
ถอนหายใจ
แล้วไม่เท่าไหร่พี่ มันยังตะโกนมาบอกว่าไอ้หัวหน้าแก๊งบ้านใต้อย่างเราเนี่ย มันใช้ไม่ได้หรอกมันไม่มีอะไรหรอกมันพูดมาอย่างนี้พี่ผมทำไงผมโกรธแทนพี่เลย
ใช่ครับ
ผมว่าไปจัดการเลยดีกว่าไหมพี่ จัดการไปเลยดีกว่าไหมพี่ ดีไหมครับ
ไม่
โอ้ยเขาไม่ไปทำไงดี
พี่แต่ว่าพี่รู้ไหมพ่อผมทำอย่างนั้นน่ะผมหยิบไม้ไปฟาดหัวมันเลยนะครับพี่ผมโมโหแทนพี่อ่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วอย่างนี้พี่ยังจะไม่ไปช่วยอีกครับ
ขอบคุณครับ
โหพี่รู้ไหมว่ามันเอาไม้ตีแขนผมซ้นเลยผมเอาไม้รับมืออย่างนี้เลยอ่ะ ผมเจ็บแทนพี่นะพี่รู้ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยพี่อย่าบีบอย่าบีบเลยผมเจ็บจริงครับพี่ พี่รู้ไหมว่า ผมเนี่ยอยากจะทำอะไรมากที่สุดตอนเนี้ย พี่รู้ไหม
ครับ
อยากจะตบพี่
ไม่ครับ
ทำไมพี่ไม่ไปช่วยผมเล่า
ดี
ที่ผมอุตส่าห์โมโหแทนพี่เนี่ย มันมาเหยียดหยามแล้วเนี่ยผมเป็นน้องพี่ผมก็ต้องโมโหแทนแต่พี่ไม่ไปช่วยผมเนี่ยมันหมายความว่าไงครับ
ครับ
เฮ้ย
ครับ
ต้องไปแล้ว
โอเค ดีดีอ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ไปเลี้ยวกลับบ้านไปแล้ว
อ่ะนาย
แก๊งมา
เหตุการณ์เดียวกัน
กันครับ เฮ้ยนักกี้ มีเรื่องแล้วอ่ะ มันมาเลย ไอ้งามไส้ดูดิมันด่านักกี้น้องพี่อ่ะ ไอ้เก่งมันด่านักกี้เขาบอกไอ้ขี้เก๊กคิดว่าหล่อนักหรือไงให้บ้ากามไอ้โอ้โหมันด่าทุกอย่างไอ้เสือผู้หญิงไอ้โอ้โห มันตะพี่ตรงนั้นด่า พี่อดรนทนไม่ไหว พี่ไม่รู้จะทำไงมันอยู่กัน 4-5 คน แต่พี่ทำอะไรมันไม่ได้
ครับ
พี่บอกนักกี้ไปกับพี่ไปจัดการมัน
ไปครับ
เอาไปง่าย
ไปก็ไม่มีต้องไปกับผู้หญิง
ไม่มี
ไม่เอาดิพี่ โอ้ยอย่าให้ผมหน้าเสียดิ โอ้ยเป็นดีๆดิโอ้ยขออีกรอบ
ไอ้เก่ง
ฮะ
มันดูถูกพวกเรา มันบอกแก๊งแน็กกี้ไม่ได้เรื่องดีแต่ปากไอ้หมาเห่าไปตองแห้ง
ครับ
มันบอกว่าแน็กกี้อ่ะไม่แน่จริงหรอกดีแต่พูดไม่กล้าทำอะไรทำเป็นพี่นะเว้ยพี่จัดการมันไปแล้ว พูดขนาดนี้เองไม่ไปเหรอ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เฮ้ย ศักดิ์ศรีของเราอยู่ที่ไหนวะศักดิ์ศรีของเราไอ้แน็กกี้เลือดอยุธยาของเราเราต้องกู้ขึ้นกลับมาเพื่อเอกราช
ไม่ครับ
โอ้โห
ไม่ครับ
แน็กกี้ ที่อยู่อย่างนี้ได้ยังไงวะนี่มันดูถูกเองนะเว้ย
แน็กกี้พยาพี่นายเอาไปจากห้องนี้ให้ได้เลยพูดด้วย
ไอ้เก่งมันเป็นคนโอ้โหมันเป็นคนมันอยากให้มันดูถูกคนอย่างเราดิ
ไม่ครับพี่ไม่
แน็กกี้ นี่เองเป็นคนอย่างนี้ไปแล้วเหรอเนี่ย นี่เองคนปอดแหกเหรอไหนเองเขาบอกว่าถ้ามีเรื่องกันช่วยกันไงหรือผู้ท้ายเองก็ทิ้งพี่เขานั้นทิ้งแล้วที่เองไปเที่ยวกับพี่พอมีเรื่องเองก็ไปอยู่หลังสุด เองบอกปวดฉี่พอดีเองจะบ้าเหรอเองมาใจกับพี่
ไม่ครับขอบคุณพี่
เองต้องไปเว้ยเพื่อศักดิ์ศรีของเราไงนี่มันด่าเองนะเว้ย
ขอบคุณพี่ ไม่ครับพี่ไม่พี่
เฮ้ยนี่มันด่าเองนะเว้ยแน็กกี้ จำไม่ได้มันแย่งเมียเองไปอ่ะ ฮะ
ไม่พี่ไม่
มันเอาเมียเองไป เองจำไม่ได้เหรอ
ไม่พี่ไม่พี่
มันเอาเมียเองไปนะเว้ยแน็กกี้
ไม่พี่
เฮ้ย ศักดิ์ศรีเองอยู่ที่ไหนวะ ไอ้นี่มันหน้าตัวเมียนี่หว่า แต่เองบอกว่าโลกนี้เป็นของเองไง อยุธยาเป็นคนคุมไม่เหรอ เสียแรงว่ะพี่เจพี่ของเองมา จบแล้วชีวิตเองจบแค่นี้จบแล้วนะกี้พี่จะไปประกาศคนรู้เองเป็นหน้าตัวเมีย
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณครับ
โอเค
มันไม่ไปอ่ะ
เราปล่อยให้นายพูดคนเดียวเราต้องพูดบ้างเพื่อเราเป็นตัวลุกบ้างตอนนี้เรารอรับอย่างเดียว อ่ะไป
เดี๋ยวผู้หญิงนี่เกลียดมาก
เข้าป้างไป
ดูทั้งประเทศ
อ่ะไปดิอาร์ต